ฉันอยากได้ labubu จังเลยอะฮะหวัดดีฉัน labubu เอง <laughs> บ้านของเธอนี่สวยจังเลยนะ ขอบใจ โอ้ยไอติมเนี่ยอร่อยจังเลยนะฮะโอ้ไม่นะเธอมันก็เกิดขึ้นบ่อยอะนะทุกคนเนี่ยอยากจะทิ้งฉันตอนที่ฉันเก่าแล้ว ฉันไปแล้วดีกว่านะเดี๋ยว labubu เดี๋ยวก่อนไม่ labubu ไม่ พ่อคะเขาหายไปแล้วเขาเนี่ยหนีออกจากบ้านแล้วหนูกลัวจังเลยเขาจะเป็นอันตรายหรือเปล่าไปแล้ว
พ่อจัดให้
labubu รอฉันก่อนสิ
หยุดนะ labubu กลับมานี่เลย
ลาบูบูกลับมาหรือยังอะ โอ้ยวันนี้อากาศแย่จังเลยฉันเศร้าชะมัดเลยล่ะ เฮ้ย พ่อคะสวัสดี
อรุณสวัสดิ์ลูกพ่อทำวอฟเฟิลมาให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
ทำไมลูกดูเศร้าอย่างนี้ล่ะ
labubu กลับมาหรือยังคะพ่อ
ยังเลยยังไม่มีใครมาฝนตกด้วย วันนี้พ่อว่าเขาคงไม่มา
แย่จังเลยเออขอบคุณนะคะพ่อสำหรับอาหาร
ยินดี แต่บางที labubu อาจกำลังรอให้เราชวนเขาอยู่ก็ได้
ค่ะคงอย่างนั้นละมั้ง
บางที labubu อาจกำลังรอให้เราชวนเขาอยู่ก็ได้ ปรากฏตัวออกมาเป็นเพื่อนเราซะเดี๋ยวนี้เลย labubu labubu ปรากฏตัวมาเป็นเพื่อนเราซะเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ย labubu เธออยู่ไหนกันนะ กลับมาเธอขอร้อง ฮะ อะไรอะ
ลูกทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
หนูเจอกล่องเนี่ยค่ะ
นั่นไงโลโก้ของ Anglikosik ของเรา รีบเปิดกล่องเถอะ ข้างในมีกระดาษอะไรบางอย่างด้วย
เธอไม่ต้องการฉันหรอก
ใครไม่ต้องการพวกเรา
labubu หรือเปล่า
labubu เขาเข้าใจเราผิดไป เราต้องทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่ของเล่นนะ
ต่อนะ
ไหนลองอ่านสิ
ขอโทษนะฉันต้องไปแล้วฉันจะคิดถึงพวกคุณ
เห็นไหมเขาคิดถึงเรา เราต้องหาทางเอาเขากลับมาให้ได้ นี่ทุกคนช่วยบอกพ่อหน่อยเถอะว่าจะเอาลาบูบูกลับมาได้ยังไงบางทีเราน่าจะเชิญเขาอีกครั้งช่วยบอกพ่อหน่อย
ช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้มีอะไรเหรอลูก
เออเหมือนจะมีอะไรตรงเนี้ยแต่ว่าหนูอ่านไม่ออกอะ
ลูกพูดถูก อ๋อใช่ มีข้อความล่องหนอยู่เราต้องใช้ไฟ ยู วี พ่อมีอันนึงไปเอากันเถอะ
อ๋อโอเคค่ะ มันเป็นหมึกล่องหนหรือเปล่าคะพ่อ
ก็ต้องใช้หมึก ยู วี พ่อกำลังหาหลอด ยู วี อยู่
พ่อเร็วเข้าเร็วสิ
อ๋อพ่อเจอแล้ว นี่ไงโอเคส่งกระดาษมาให้พ่อ
หนูก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้ไง
ลูกให้แล้วเหรอนี่พ่อไปเก็บไว้ไหนนะ
พ่อทำหายเหรอ
อ๋อเจอแล้ว ฉันเจอสถานที่ที่ไม่มีใครมาบอกให้คุณเป็นคนอื่น มันสงบมากที่นี่หายใจสบาย ฉันไม่รู้ว่าคุณต้องการฉันไหมแต่ฉันจำทุกนาทีที่อยู่ข้างๆคุณได้หมดเลย แถมเขาก็ยังแอบแปะรูปตัวเองมาด้วย อยู่ในป่าลึกลับอย่างนั้นเหรอ
เขาคิดว่าหนูไม่ชอบเขานะ เขาอยากจะเป็นในแบบที่ตัวเองอยากเป็น
เดี๋ยวก่อน รูปนี้ มันเป็นรูปป่าลึกลับเบื้องหลังที่ดูคล้ายกับ fairy tale มากเลยดูสิ
ฮะนั่นมันบ้านบนต้นไม้หรือเปล่าคะพ่อ
ไปที่นั่นกันเถอะเขาน่าจะอยู่ที่นั่น เราขับรถต่อไปไม่ได้แล้วเราต้องเดินเข้าไปในป่า
ได้เดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะไปก่อนนะ
พ่อเองก็ฝันอยากจะเจอลาบูบูให้ไวๆเหมือนกันพ่อเห็นหนูเศร้าแล้วเหนื่อยใจจริงๆอย่าวิ่งหนีพ่อสิลูกเดี๋ยวลูกจะหลงทางนะ เดี๋ยวสิลูก เรามาถึงแล้ว ลูกจำบ้านเอลฟ์เล็กๆตรงนี้ได้หรือเปล่า
มันเคยมีบ้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เลยจริงๆเมื่อก่อนมีเยอะมากๆแต่ตอนนี้ไม่เหลือสักหลังเลย
พ่อคะอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะ
ตรงไหนเบาๆนะเผื่อลาบูบูจะอยู่ตรงนั้น
ไม่หนูดูผิดไปอะโถยนึกว่าบ้านซะอีกอะ
พ่อคิดว่าเราต้องไปหาที่อื่นต่อที่ไหนสักที่ ดูเหมือนบ้านเหล่านี้ จะถูกย้ายไปที่อื่นพ่อรู้อีกที่หนึ่ง ตามพ่อมา
โอเคเดี๋ยวหนูไปแล้วอะ
เราต้องวิ่งไปที่รถแค่ไม่กี่กิโลเอง รอเดี๋ยว พ่อว่าพ่อหลงทางแล้ว
อะไรอะ
ทำไมลูกถึงร้องล่ะ ลูกเห็นอะไร
ดูนี่สิ
ก็แค่ต้นไม้ที่มีลิงวาดอยู่บนต้นไม้เอง
แล้วลาบูบูล่ะคะ
เรายังไม่ถึงเลย ตามพ่อมา เดี๋ยวแองเจลิน่าเดี๋ยวเบาๆหน่อย ที่นี่แหละ ที่อยู่บ้านของเอลฟ์พวกนั้นน่าจะอยู่แถวนี้ ลูกเห็นหรือเปล่า
ไม่เออตรงนี้หรือเปล่านะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูกมันเคยอยู่ตรงนี้นี่แหละ แต่ตอนนี้ดูว่างเปล่า บ้านเอลฟ์พวกนั้น หายไปไหนกันแน่ เมื่อก่อนเคยมีเยอะแยะเลย
เออไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แองเจลิน่าลงมาเถอะอาจจะไม่ปลอดภัยพ่อว่าลาบูบู คงจะไม่อยู่ที่นี่แน่เราก็ตามหาที่หมดแล้ว บางทีบ้านเอลฟ์คงจะย้ายไปเมืองอื่นเมืองที่พ่อไม่รู้จักนะลูก
หนูจะไม่เจอลาบูบูอีกแล้วใช่ไหมอะพ่อ
อย่าพูดแบบนั้นสิลูก ที่นี่มันเศร้าเกินไป ถ้าเสียงถนนมันดังคงไม่ใช่ที่ ลาบูบูเขาชอบความสงบ น่าจะอยู่ที่ที่ไหนสักแห่งที่สงบมากกว่า
เมื่อสองปีที่แล้วเรากำลังฉลองวันเกิดของหนูอยู่จำได้ไหมคะ
อ๋อใช่สองปีที่แล้วที่บ้านแฟรี่เทลจะลืมไปได้ยังไงเก่งมากเลยลูกรีบไปที่นั่นเร็วเลย เราต้องรีบกลับไปที่รถก่อนเลยมาเถอะลูกเร็ว ก่อนที่ฟ้ามันจะมืดแล้วเราจะไม่เห็นอะไรเลย เรามาถึงแล้วล่ะลูกนี่แหละที่อยู่ของลาบูบูแน่นอน
เจ้าตัวเนี้ยเหมือนลาบูบูเหมือนกันเนาะ
ก็ไม่เหมือนเป๊ะๆหรอกทุกคนคิดว่าเหมือนลาบูบูหรือเปล่าโอเคลูกเราต้องเข้าทางประตูนี้แบบเงียบๆแบบเงียบๆนะลูก
ว้าว
ทุกอย่างในที่นี้เล็กหมด เมืองเล็กๆนี่สวยจริงๆใช่หรือเปล่าลูก
ใช่มันน่ารักมากเลย พ่อคะตรงนี้มันเขียนว่าจงอย่าให้ใครมาบอกว่าเราควรจะเป็นอะไร
นั่นแหละลาบูบูเขียนเองแน่นอนใช่ไหมทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน เขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะ ทำไมพ่อถึงไม่เห็นเขาเลยลูก ที่นี่มันสงบมาก ลาบูบูอยู่ตรงไหนนะ ลูกก็ลองเดินไปดูตรงนู้นสิ
ลาบูบู เธออยู่นี่หรือเปล่า
รู้สึกเหมือนเขาจะอยู่แต่ก็ไม่อยู่ลูกเขาอยู่ตรงไหน
พ่อนั่นไงลาบูบูต้องใช่แน่
ฮะ ตรงไหน ฮะ
อ๋อลาบูบู แองเจลิน่า เธอเธอมาทำไม ฉันนึกว่าเธอเลือกเจ้าตัวสีชมพูแล้ว ฉันคงจะไม่สวยแล้วก็น่ารักเท่าตัวนั้น เธอก็เลยจะทิ้งฉันใช่หรือเปล่า labubu เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันกำลังตามหาเธออยู่ต่างหากล่ะ เธอช่วยฟังฉันหน่อยเถอะนะ ฉันนึกว่าเธอไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับฉันแล้ว ฉันไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอย่างอื่นได้ ฉันก็เลยน้อยใจ labubu สิ่งที่เธอคิดมันไม่ถูกต้องนะ ฉันน่ะชอบเธอและฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอ
ใช่หนูไม่ได้โกหกนะ labubu เธอเจ๋งที่สุดในโลก เธอเป็นสีน้ำตาล พวกเราก็รักสีชมพูด้วย รักสีน้ำตาลด้วย รักทุกคน เราเลือกทุกคน
จริง
labubu แน่นอนสิ โอ้แองเจลิน่าเขากำลังจะกอดแล้ว labubu พ่อได้ยินว่าชอบดื่มน้ำมะพร้าว กินขนมอร่อยๆ เราเองก็มีคุกกี้แสนอร่อยที่อบเองไว้ที่บ้านด้วย ไปที่บ้านเรากันเถอะ จัดปาร์ตี้ labubu กลับมาแล้วกัน
เยี่ยมเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปจัดปาร์ตี้กันที่บ้านกันเถอะนะปะกลับบ้านกัน โอเค เฮ้อเย้ ตัวฉันไม่ได้เป็นสีชมพู ก็ดีแล้วสีชมพูได้แสบตาจะตาย โอ้เหรอ
และตอนนี้เราก็มี labubu ตัวจริงเสียงจริงในชีวิต นี่ทุกคน ตอนนี้เราเริ่มขายสินค้าอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรในร้าน อย่างของเล่น labubu ติดโลโก้ เอ เค หรืออย่างอื่น ก็ช่วยเขียนบอกในคอมเมนต์ด้วยนะ หรือบางทีอาจจะเป็นหนังสือ สติกเกอร์ หรืออะไรดีล่ะ ทุกคนอยากจะได้อะไรจากพวกเราก็ฝากเขียนบอกในคอมเมนต์ด้วยนะ มันสำคัญกับเรามากเลย
หรือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนดีตลับดินสอยางลบหรือว่าอะไรดีคะพ่อ หรือว่าจะเอาอะไรที่มันใหญ่กว่านั้น เป็นที่โหนบาร์ ชิงช้า ร่ม บ้านเล็กๆ อะไรก็ได้ทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากจะให้ของขวัญแองเจลิน่ากับคุณพ่อไรมิกเป็นอะไรดี
และแน่นอนทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anglikosik ของพวกเรากันด้วยนะ
บาย
บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบาย กด subscribe ด้วยนะทุกคน
You come from Cotton Eye Joe.
สวัสดีจ้า นี่ออเดอร์นะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ บายครับ วิอะไรอ่ะ
คนนั้นใครเหรอโรเบิร์ต
มีคนเอาอาหารมาส่งให้พ่อ
อ๋อ ฉันลืมไปเลย โรเบิร์ตไปเรียกแองเจลิน่ามาเลย
โอเคฮะ แองเจลิน่ากินข้าว
อืม นี่ของฉัน โอ้ส่วนนี้ของเธอ
หายมาแล้วเหรอคะเย้ ฮะนักเก็ตเหรอ
นักเก็ตไหนเหรอ
ดูสิคะพ่อเนี่ย
เออนักเก็ตเหรอตอนนี้เป็นของฉันแล้ว
มานะใช่นะของผม
ล้างมือกันหรือยัง
โอเคโอเคจะไปแล้วค่ะไปแล้ว พ่อคะหนูล้างแล้ว
ไงแองเจลิน่า
ไอแองเจลิน่านะของฉันไม่ใช่
ใจเย็นโรเบิร์ตอาหารมีเยอะพอทุกคนนะ
พ่อพ่อกินนักเก็ตของหนูงั้นเหรอคะ
พ่อไม่ได้กินนักเก็ตของหนูนะ
พ่อกินนะทำไมพ่อหลอกหนูให้ไปล้างมือ
พ่อไม่ได้กินนักเก็ตนะพ่อสัตว์จริงมันอยู่ตรงนี้จริงๆนะหนูต้องกินไปหรือแอบเก็บไว้ที่ไหนแน่ๆ
มันจะไปไหนได้ล่ะคะอย่างกับมันมีขาอย่างนั้นแหละฮะ
ใครร้องเพลงน่ะ เพลงหยุดเล่นแล้ว นั่นอะไร
มันอะไรอ่ะ
น่าจะมาจากของเล่นของพวกเธอนั่นแหละ
พ่อฮะอย่ามาเล่นก่อนนะผมรู้นะ
พ่อไม่มีนักเก็ตชิ้นนั้นนะลูก เพลงเริ่มเล่นอีกแล้วอ่ะนี่ใช่เพลงของพวกเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ซะหน่อย
เพลงมันหยุดแล้ว
พ่อคะพ่อดู
อะไรแองเจลิน่า
เนี่ยดูดูเออแมงมุมหรือเปล่า
ใช่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันรู้ว่ามันคืออะไรมันแปลกมากเลยอะ
ที่นี่มีแค่ฉันคนเดียวที่ใส่สีส้มมันไม่มีใครหรอก
นี่ค่ะพ่อหนูเห็น
เอิมก็เหลืองอยู่แหละ อย่าส่งเสียงนะอาจจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อนั่นมันอะไรฮะ
นี่นักเก็ตร้องเพลงได้เหรอ เธอคือใครอะฮะ เราไม่กินของมีชีวิตนะเธอคือใครอะ
อย่าทำอะไรหนูเลยนะ
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from?
เจ๋งดีนะเนี่ย
เธอมีชีวิตได้ยังไงเนี่ย
มันมีที่สำหรับนักเก็ตไก่อย่างพวกเราเราจะเรียกมันว่าโลกของนักเก็ตกันนะที่นั่นเต็มไปด้วยนักเก็ตมีนักเก็ตไก่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go?
อ๋อเข้าใจแล้วคำรบเราก็คือเพลงของพวกเธอเอง
ช่วยนักเก็ตดีไหมอ่ะฉันกลับบ้านหน่อยสิ
ไม่มีปัญหาบ้านเธออยู่ไหนล่ะ
บ้านของฉันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของฝั่งถนนที่นั่นเต็มไปด้วยป่าลึกถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้อย่างแน่นอนเลยล่ะมันน่ากลัวนะ
บอกพิกัดชัดๆได้หรือเปล่าฉันไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อมันซ่อนอยู่นะหาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ
งั้นพวกเราจะส่งไปให้
โอเคตรงไปได้เลยแล้วก็เลี้ยวเลยนะ ถึงแล้วล่ะ
ที่นี่พิเศษอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ที่นี่สุดยอดมาก
โอเคนักเก็ตโชคดีนะ
ขอบใจนะพ่อคะอยากไปดูอีกอ่ะ
อยากจะไปจริงๆเหรอ
อยากไปอ่ะ ถ้างั้นตามฉันมาเลย บ้านของเราอยู่ในป่าลึกตามมาเร็ว
ฟังดูน่าทึ่งมากฉันอยากเห็นจริงๆอ่ะ
นักเก็ตแล้วคนอื่นๆไปไหนกันหมดเหรอโอ้คนอื่นๆแล้วมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยเหล่านักเก็ตน่ะโดนจับเข้าไปอยู่ในกรงล่ะ ไม่มีใครได้ออกมาเลยอ่ะ มันน่ากลัวจริงๆนะเจ้าตัว monster นั้นมันจะฆ่าเรา มันน่ากลัวมากเลยอ่ะเมื่อก่อนนะเราอยู่ในป่านะไม่มีใครมาทำร้ายเราเฮ้ยเรามีบ้านสวยๆอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะอย่างนั้นเราจึงต้องกบดานไม่อย่างนั้นพวกเราคงจะต้องสูญพันธุ์แน่ๆเลยล่ะ
แน่นอนนะเกต
ไปกันเร็วเข้า
ไม่มีปัญหา ป่าที่นี่น่าสนใจมากฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะเกต
ใช่ใช่ใช่ตามฉันมา
แล้วครอบครัวเธอล่ะอยู่แถวนั้นไหม
ไม่ตามฉันมาที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของฉันเคยอาศัยอยู่ที่นี่แต่ว่าพวกเขาเนี่ยโดนจับตัวไปแล้วล่ะ
โอ้น่าเสียดายจริงๆอ่ะ
น่าเศร้าเนอะ
โอ้พวกมนุษย์ใจร้าย
ทุกคนถึงแล้ว เฮ้ยสวัสดีนะ โอ้สวัสดีจ้าทุกคน นี่ก็คือครอบครัวของฉันเองสวัสดีค่ะ
ว้าวพวกเธอเจ๋งมากโรเจอร์คิกิและไมค์
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเฮ้ยหนูกลับมาแล้ว
กระดากระดีกระดากระดาโอ I've been married a long time ago อันยันเยโยยันเยโย เราจะไปฝึกกันที่บ้านแล้วก็กลับมาร้องให้พวกเธอฟังอีกทีนึงอ่ะตอนนี้พวกเรายังไม่เก่งกันเท่าไหร่
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะทุกคนถ้าอยากจะมาหากันแล้วก็มาได้ทุกเมื่อเลย วันหลังเราจะมาร้องเพลงด้วยกันอีก
พวกเราจะกลับมาอีกแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
อย่าลืมติดตามช่องของเรานะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe.
I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?